การตัดสิน จะเป็นการตัดสิน ถ้าเป็นประเภท overall 1 ใน 5ของผู้ชายและผู้หญิง นะครับเราจะใช้การสลับ เดี๋ยวไล่ให้ทันหน่อยนะ
57 ประเทศคนที่มากที่สุดคือ ญี่ปุ่น นี่นะครับเมืองพัทยานะจะเป็นเสน่ห์นะครับให้คนต่างประเทศได้เข้ามาเยี่ยมเยียนและวันนี้คือ long weekend นะครับ หวังว่าชาวเมืองพัทยาพื้นที่ใกล้เคียงจะได้ความสุขพรุ่งนี้กลับไปก็จะไปกินข้าวกินนอนกันทั้งหมดที่พักในเมืองพัทยาเต็มเกือบหมดแล้วนะครับ
บอกเลยว่าใช้ช่วงเวลาเราเก่งครับทุกคนครับ
โอ้โหเต็มๆนะครับขณะนี้7 นาทีแล้วนะครับโอ้โหเดี๋ยวนะยังไม่ผ่านแถวยังไม่
ค่ะแล้วก็ช่วงนี้ก็ ประมาณ6โมงกว่าแล้วนะคะ ก็เริ่มมีแสงสว่างนะคะพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะตอนนี้เราก็วิ่งได้ น่าจะประมาณ7กิโลแล้วนะคะก็เดินเลาะตามชายหาดเนี่ยค่ะ วิ่งวิ่งเดินเดินชมบรรยากาศยามเช้าของชายหาดพัทยาเนาะ นักวิ่งหลายๆท่านก็คือเก็บภาพบรรยากาศระหว่างทางนะคะ ก็มากันเป็นกลุ่มเพื่อนนะคะก็จะสนุกสนาน ชมบรรยากาศกันไปช่วงนี้คือเดินอย่างเดียวเลยค่ะว่าบรรยากาศดีมากฟังเสียงคลื่นแล้วก็มีลม อ่อนๆพัดตลอดเลยนะคะ ตอนเช้านะคะร้านค้าก็ยังไม่เปิดเนาะเพราะว่าเพิ่งจะ6โมงกว่าๆเอง6โมง7โมงเนี่ยนะคะ ก็จะมี นักวิ่งแล้วก็มี ชาวต่างชาตินะคะก็เดินเลาะ ชมบรรยากาศเช่นเดียวกันนะคะ บรรยากาศก็ ดีมากๆนะคะส่วนมากอะค่ะระยะทางช่วงนี้เขาจะเดินกันนะคะ ค่ะแล้วเราก็ชมบรรยากาศไปเดินไป ค่ะ มีรูปปั้นน้องปลาโลมาด้วยนะคะวิ่ง มาสักพักเข้าเส้นชัยแล้วค่ะ เรากำลังจะเข้าเส้นชัยนะใช้เวลา1ชั่วโมง45นาทีนะคะพอดีเป๊ะเลยนะคะ เราก็จะ เย้ไม่เกินนี้นะคะ ในที่สุดก็เข้าเส้นชัยแล้วดีใจที่สุด แล้วก็ หลายๆคนนะคะเข้าเส้นชัยมาแล้วนะคะ เขาก็จะพักนิดนึง ก็มี น้องสตาฟนะคะ เอาเหรียญให้ เหรียญสวยมากๆนะคะ ทุกคนก็จะได้เหรียญนี้ ค่ะ ถ้าใครวิ่งเข้าเส้นชัยแล้วก็ตามเวลานะคะที่กำหนดนะคะ ก็ได้มาแล้วเหรียญพัทยามาราธอนครั้งที่ 29 นะคะ ปี 2565 ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ เขาก็จะมีคูปองรับประทานอาหารให้ด้วยนะคะ เป็นคูปองอาหารคาวนะคะ 2 อย่าง แล้วก็ ของหวาน 1 อย่างนะ แล้วเราก็เข้ามาในบรรยากาศนะคะ เขาก็จะมีซุ้มนะคะ แจกน้ำเปล่านะคะ ฟรีตลอดงานเลย อันนี้เราก็กำลังหานะคะ ร้านที่จะ รับประทานอาหารกัน เราหาทำเลที่นั่งก่อนก็เหนื่อยเนาะ มีมาม่านะคะ สนับสนุนโดยมาม่าด้วย ค่ะ หลายคนนะคะก็หิวนะคะ เพราะใช้พลังงานไปเยอะ เข้ามาที่คนเยอะๆแล้วนะคะ คนเริ่มหนาแน่นก็คือต้องใส่หน้ากากนิดนึง เพราะว่าโควิดยังไม่หายไปจากโลกนี้นะคะ เราต้องป้องกันตัวเองนิดนึงนะคะ นี่ใส่2ชั้นไปเลย อันนี้เรากำลังหาที่ หาที่เหมาะๆนะคะ ที่เราจะอยู่กันสักพักหนึ่งก่อน เริ่ม ตั้งหลักก่อนนะคะว่าเราจะกินอะไรดี มีร้านไหนบ้าง เพราะว่าตอนนี้คนต่อแถว ร้านต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ แต่ละคนก็กำลังหิวเพราะว่าก็คือ 10 กิโลเมตรนี่คือเข้าเส้นชัยเนาะ มีทั้ง 10 กิโลแล้วก็ 5 กิโล วิ่งนะคะ หลายๆคนนะคะ ก็ถือโอกาสพักผ่อน นะคะ นั่งไปก่อนนะคะ คนเยอะมากนะคะ สนุกมาก บรรยากาศนี้คือแบบดีมากๆเลยนะคะ ค่ะ ก็ยังไงก็อยู่ในความระมัดระวังนะคะ ป้องกันโควิด เพื่อความปลอดภัยเสมอ ค่ะ เราก็จะดูสิบรรยากาศนักวิ่ง โอเคค่ะ และในที่สุดกูก็เอาภาพบรรยากาศสำหรับการวิ่งมาราธอนพัทยาครั้งที่ 29 มาฝากทุกๆท่าน ก็หวังว่านะคะบรรยากาศในปีนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจสำหรับนักวิ่งในปีต่อๆไปเนาะ สนุกมากนะคะ ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ การออกกำลังกายเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ เราต้องดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจของเราให้ดีอยู่เสมอ